มานั่งยิ้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการห้องรับแขกข่าวสดนะคะ วันนี้มากันเนืองแน่นเลยนะคะสี่ชีวิต
จ้ะ
สี่ชีวิตเลยอะ
จากซีรีส์เรื่องใหม่ที่หลายคนรอคอยเพราะว่าถ่ายทำกันไประยะหนึ่งแล้วเนาะสำหรับซีรีส์ที่มีชื่อว่า
Let's
fight Ghost ครับผม
ไฟไฟผีนั่นเองค่ะ
เย้
เดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะกับแฟนๆข่าวสด
ครับ
ค่ะ
ก็อภิวิทย์เรียดอนนะครับผมรับบทเป็นจูเนียร์นะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ อรพัศชนันท์เจจิรโชติค่ะ หรือว่าออน บี เอ็น เค โฟร์ นั่นเองค่ะ รับบทเป็นอ่าผีน้อยน่ารัก ชื่อว่าจีนจิราภาค่ะ
สวัสดีครับเซ้นต์ ศุภพงษ์นะครับ รับบทเป็นออฟอิสวะครับ
สวัสดีครับ ผมจูเนียร์ครับผม รับบทเป็นเล้งครับ จะสับสนกันนิดนึงนะเพราะว่าตัวละคร
จูเนียร์
ชื่อจูเนียร์
เดี๋ยวคนก็จะคิดว่าคนนี้เล่นเป็นจูเนียร์ไม่ใช่นะจูเนียร์เล่นเป็นเล้งหรั่งเล่นเป็นจูเนียร์
ไม่ใช่ ใช่
เออให้มีความ
คือแรกๆที่บีบกันคืองงนะ
ใช่
จูเนียร์จูเนียร์ทำแบบนี้ ไม่ใช่อีกจูเนียร์หนึ่ง
ตอนตอนแรกในเรื่องอ่ะเขาให้เรียกว่าพี่จูเนียร์แล้วผมมาเขิน เพราะว่าเขินที่จะต้องเรียกชื่อตัวเองอะเคยเป็นปะเป็นกันปะก็เลยแบบเปลี่ยนเป็นว่าขอยาวนิดนึงเรียกเขาว่ารุ่นพี่จูเนียร์ครับ แล้วก็จะมีอย่างเงี้ยทั้งประโยค
อ่ะโอเค กลับมาสู่ที่ซีรีส์ดีกว่า
ครับ
เมื่อกี้แนะนำตุชื่อตัวละครตัวเองเล่นไปคร่าวๆแล้ว แต่คราวนี้เดี๋ยวก่อนจะไปเจาะลึกเรื่อง character ถามก่อนว่า Let's Fight Ghost เนี่ย มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ ใครจะเป็นตัวแทนเล่า
อ่ะสื่อสื่อนี้สื่อนี้โอนไม่ออกกันไหม
นี่นี่ต้องให้พระเอกเล่า
มันต้อง
เอ้ยเออ
มันต้องเป็นพระเอกกับนางเอก
พี่พี่ผมพูดเลยนะ
เป็นสองคนที่ควรจะเข้าใจเรื่องมากที่สุดเพราะตัวเองแบกทั้งเรื่องเอาไว้ด้วยเฮ้ย
ใช่ครับใช่
เหมือนรีคอร์ว่าเราต้องช่วยกันทำงาน
อย่าโยนงาน
ทำไมโยนกันทำไมโยนกันหน้าร้ายอย่างนี้
กองเราก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะโอเค
เออ
ไม่เป็นไรครับมามา
สู้ๆนะคะ
พอถึงเวลาเรียกไอ้ออฟเฮ้ยพี่หรั่งไปเล่นแม่ออฟให้หน่อยโยนงานกัน
โอเคมาเดี๋ยวผมผมเล่าให้ฟังเองครับ คือเรื่องราวเป็นเรื่องเรื่องราวของของเด็กหนุ่มผู้ชายคนหนึ่งนี่แหละ ที่เขาบังเอิญมีความสามารถพิเศษที่สามารถเห็นผีได้
อืม
และนี่แหละครับนั่นคือปมของเขาที่เขารู้สึกว่าพอเขาเห็นผีเนี่ยมันแบบว่าทำให้แบบหลายๆคนรู้สึกความเป็นตัวประหลาดเขาเลยอยากที่จะแบบว่าเลิกเห็นผี ก็เลยจะเก็บเงินเนี่ยไปไปผ่าตัดตา มันก็เลยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นครับทำให้เกิดแบบว่าเหตุการณ์นี้ว่าพออยากจะผ่าตัดตาต้องเก็บเงินเลยไปรับจ้างปราบผี
อืม
อ่า
ไม่ไม่อยากเห็นผี
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนจะไม่อยากเห็นผีต้องไปรับจ้างปราบผีก่อน
ใช่ครับ
ใช่ก็เหมือนเหมือนใช้ตาให้คุ้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก่อนที่จะไม่เห็นอีกต่อไป
ใช่ นี่แหละก็เลยเป็นเรื่องทำให้เจอผีน้อยจีนและรวมถึงรุ่นพี่สองคนนี้
เออ
เขาแบบว่าทำแก๊งที่ชื่อว่าเหมือนเป็นแก๊งแบบล่าท้าผีอ่ะ
อ่า
อ่าพอล่าท้าผีปุ๊บถ้าหาคนที่เห็นผีได้ แก๊งเราก็จะยิ่งใหญ่
เออ
อ่ามันก็เลยเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นครับให้รวมตนอลหม่านออกมาเป็นแก๊งซกเล็กแก๊งนี้ขึ้นมา
อ่าฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกอะชื่อไอ้แก๊งท้าผีเนี่ยดูดีดูดี
เออแต่พอไป
ซกเล็กคือจบเลยอะ
ดูน่าดูดูเหมือนน่าเก กินไปเลยอ่ะมาที่
ใช่
character ของแต่ละคนดีกว่าเอาที่หรั่งก่อนที่รับบทเป็นจูเนียร์
จูเนียร์คือจูเนียร์เนี่ยมันเป็นรุ่นพี่ของทุกคนคือในเรื่องเป็นตัวที่อาวุโสสุดในมหาลัยใช่ไหมครับเพราะนี่คือเราอยู่ในรุ่นมหาลัยกันแล้วจูเนียร์เนี่ยด้วยภูมิหลังมันเป็นเป็นคนแบบเด็กวัดเป็นไม่มีอันจะกินมากันแบบ
อ่า อ่า
อ่า
ทุลักทุเล มันเลย มีความต้องการจะมีที่ยืนในสังคมหรือเป็น someone อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยแบบ อยากใช้ใช้ไอ้การพิสูจน์เรื่องผีเนี่ยเป็นบันไดสู่หนทางแห่งความสำเร็จ ซึ่งมันก็ไปเจอไอออฟซึ่งก็คือรุ่นน้องในมหาลัยที่รับบทโดยเซ้นต์นะครับมันก็จะไปเจอ ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเห็นผีเพราะมันมีอาการแปลกๆในมหาลัยมันคุยคนเดียวมันนู่นมันนี่เราก็เลยคิดว่าไอ้เนี่ยแหละจะเป็นตัวทำมาหากินให้เรา
อ่า
เราก็เลย จับพลัดจับผลูไป ลงเรือลำเดียวกับมันเนี่ย
ไปเกาะเขาซะหน่อยไปจิกเขา
ใช่ก็ ไปเกาะแหมอุตส่าห์เรียกไม่ใช้คำละ เออไปเกาะเอาผลประโยชน์เขาเห็นเขาเป็นแบบอาวุธของเราเป็นเครื่องมือแต่คือพอเรื่องมันพัฒนาไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็มีความมี ความสัมพันธ์ตัวละครมันก็พัฒนาไปไปไปสู่จุดอะไรที่มัน มีความซีเรียสขึ้นมีความเป็นเป็น เรียกว่ายังไงดีครอบครัวหรืออบอุ่น
ใช
เออ
มากขึ้น
่
เขาบอกว่าความสัมพันธ์ตัวละครชัดเจนขึ้นนี่พี่คิดไปซีรีส์วายแล้วไปไปเป็นจูเนียร์กับออฟมีอะไรกันแล้ว
ไม่ค่ะบางทีจะเป็นจูเนียร์กับ
เฮ้ยจูเลียเล็ก
เออจูเนียร์เล็กกันซะเยอะผมอะ
แฮชแท็ก
จูเนียร์เล็กเลยจูเนียร์
ขอแฮชแท็กด้วยนะคะจูเนียร์เล้ง
เออ
โอ้
อ่ะมาที่น้องออนค่ะรับบทเป็น
ค่ะเป็นผีจีีน
ผีจ น
ไม่ได้ผีจีนอะผีชื่อว่าจีน
เออไม่ใช่จะกองกอยนะเออ
ค่ะจีนจิรภาก็คือหนูเป็นผีน้อยความจำเสื่อมมาห้าปีค่ะ
เป็นผีก็พอแล้วความจำเสื่อมอีก
ใช่ค่ะ คือเป็นผีไม่พอคือเศร้าแล้วความจำเสื่อมอีกก็ไม่รู้ว่าตัวเองตายยังไง
เนี่ย
ก็แบบอยากจะหาว่าตัวเองตายยังไงอะค่ะ เหมือนแบบ เขาเรียกหา story ของตัวเองก็คือไม่รู้อะไรเลยเล่ร่อนมาห้าปีมีอ่าเพื่อนสนิทเป็นผีพี่จิ๋มแค่คนเดียวเป็นที่ปรึกษา ซึ่งเป็นผีพี่จิ๋มที่มาจากรัชเอ่อศตวรรษไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผีอะไรนะ
พี่จิ๋ม
พี่จิ๋มพี่จิ๋มค่ะผีพี่จิ๋ม
พี่พี่จิม มามารอสี่รอสี่
ใช่ว่ารอสี่ค่ะ
ใช่รอสี่ ตามบีฟตามบีฟ
ประมาณ ตามบีฟใช่ใช่คือคือเขาก็จะมีความแบบ
ตามบีฟตามบีฟ
มีนู่นมีนี่แบบความเก่าๆแก่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหนูคือเขาก็จะไม่ค่อยทันยุคสมัยนี้เท่าไหร่หนูก็เหมือนแบบก็เอาง่ายๆคือผีพี่จิ๋มเนี่ยพึ่งไม่ได้
ใช่
อืม
จนวันหนึ่งก็คือเขาว่ามาปราบผีที่ตอนนั้นหนูอยู่พอดีก็คือหนูเป็นคนจ้างเขามาปราบ
ครับ
ใช่ก็คือรวมรวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อพิมพ์ไปหาเขา
คุณเป็นผี
เป็นแชท ใช่ค่ะ
ที่จ้างคนมาปราบผี
ใช่แล้วคือโอ้ยนี่เล่าเหมือนเราตอนแรกแล้วนะ
แต่แต่ปรับผีอีกตัวนะ
อ่าปราบผีอีกตัวอ่ะ
ปรับผีอีก
ใช่ให้
ค่ะค่ะ
ตัวหนึ่ง
มาปราบผีอีกตัวเพราะผีอีกตัวคือน่ากลัวมากๆแล้วเขาก็เป็นผีที่ทำร้ายผีด้วยกันค่ะ
ใช่
อ๋
ครับ
ใช่หนูก็เลยแบบจ้างเขามาอะไรอย่างเงี้ยก็คือจ้างให้เขามาปราบแหละแต่เงินอ่ะไม่ให้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ เออ เออ
สุดท้ายก็คือแล้วก็เกิดอุบิเหตุอะไรบางอย่างก็ทำให้อ่าความทรงจำหนูกลับขึ้นแบบกลับคืนมาแวบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเกาะเขาเพื่อที่จะได้แบบเอาความทรงจำกลับคืนมา
ครับ
เออคุณนี่โดนเกาะสองคนแล้วนะ
ใช่
ใช่เนี่ย
คนก็เกาะผีก็
อ่า
ใช
เกาะ
อ่
่
อ่ามาที่ออฟเลยค่ะไอ้น้องเซ้นต์เลยค่ะแล้วบทออฟ
า ครับ
character เป็นยังไงคะ
เอออย่างอย่างที่เล่ามาเมื่อกี้ครับว่าคร่าวๆว่าคือเขาก็รับจ้างปราบผีมาเรื่อยๆแหละแต่ซึ่งมันมันก็เป็นปมชีวิตของเขาอะครับที่เรื่องราวด้วยความว่าพอเจอผีมาเยอะทุกคนมองว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าคุยคนเดียวคนบ้าอะไรเงี้ยมันเลยทำให้กะเลย
อืม
<laughs> จริง
ไม่แต่จริงๆคนที่ปมคือแม่เสียพอ
อืม
ๆใช่ใช่คือคุณคุณคุณแม่ของตัวละครนะครับเสียเพราะว่าปีศาจตัวหนึ่งเป็นวิญญาณปีศาจที่แบบว่าผลักคุณแม่ไปโดนรถชน
พอพอวิญญาณร้าย
มันเลยก็เลยเป็นปมไงครับให้เขาเกลียดผีมีเพื่อน ก็บอกเพื่อนว่ามีผียืนอยู่เพื่อนก็ไม่เชื่อเพื่อนก็เลย
หาเป็นบ้า
หาว่าเราเป็นคนบ้าอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆจนเลยเขารู้สึกว่า เป็นผู้ชายที่แบบว่า aggressive นิดนึงรู้สึกว่าแบบโลกนี้แบบว่าไม่ต้องการเขาเขาต้องการอยู่คนเดียวทำคนเดียวอย่างสมมติว่า ทำงานกับเพื่อนนะครับอาจารย์บอกว่าทำเป็นกลุ่มตั้งแต่เด็กยันโตออฟไม่เคยทำงานเป็นกลุ่ม
อืม
ออฟทำงานคนเดียวอยากอยู่คนเดียวมันก็เรื่องราวแบบความที่เขาแบบว่าคนไม่เอาใครเลยอ่ะไม่อยู่กับใครเลยแล้ววันหนึ่งจะต้องมาแบบ
อืม
มารู้จักกับแบบผีจีนหรือว่าแบบวันหนึ่งตัวละครมันมายอมรับแบบ แบบ ความรุ่นพี่เล้งรุ่นพี่จูเนียร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
เออ
จริงๆอยากให้ดูพัฒนาการของออฟนะครับเพราะว่าออฟตั้งแต่
อืม
อี พี แรกจน อี พี สุดท้ายอ่ะเขาจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่แบบว่า ต่างไปเรื่อยๆอ่ะเพราะคนสามคนเนี้ย
อืม อืม
ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ใช่
อ่ะมาที่จูเนียร์ที่รับบทเล้งหน่อยค่ะเล้งเป็นยังไงคะ
ครับผม
character
เล้งก็เป็นเด็กเนิร์ดบ้านรวยครับผมชอบความท้าทายชอบเรื่องผีแล้วก็เรียนมหาลัยเดียวกับออฟแต่เป็นรุ่นพี่เขาแต่ว่าก็เลยตั้งชมรมเกี่ยวกับอ่าล่าท้าผีมา
บ้าน อ่าฮะ
ซึ่งอ่าคุณอภิวัตเขาเนี่ยเขาเป็นคน
อภิวิทย์อภิวิทย์อภิวิทย์
อภิวิทย์อภิวิทย์
อภิวิทย์เออคุณอภิวิทย์เนี่ยเขาเป็นคนแบบว่านำเราเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งซึ่งชมรมเนี่ยมีอยู่แค่สองคนเท่านั้น
อภิวิทย์อภิวิทย์
แต่ตั้งเป็นว่าชมรม
อ่า
ตั้งมาชมรมแต่ชมรมจะโดนยุบไงครับเพราะว่าไม่มีผลงานผมก็เลยต้องไปเอาตัวออฟมาเพื่อจะสร้างผลงานแล้วก็
พวกคุณยิ่งใหญ่มาก เอ้า
อืม
หาเงินเลี้ยงชมรมด้วยเลี้ยงตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นความสนุกสนานคือเส้นเรื่องของผมกับคุณหรั่งเนี่ยก็เหมือนแบบว่ามาสร้างสีสันให้คู่นี้แบบ
อืม
ครับ
มีความสนุกสนานมากขึ้นมีความตลกโปกฮามากขึ้นครับเพราะว่าอย่างสองคู่นี้ก็จะมีความแบบงุ้งงิ้งมุ้งมิ้งน่ารักกันอะไรเงี้ย
อืม อ่า
หุยดราม่า
เออเมื่อกี้ที่เขาเขา skip ไปนะครับบอกว่ามีบางอย่างที่ทำให้เขาแบบว่าอ่าสามารถจำความได้เนี่ยต้องไปดูในเรื่องนะครับมีบางอย่างนะครับไปตอบคำถามท้ายรายการได้ไม่ใช่
อ่า
ไปตอบคำถามเพียงแค่ส่งคำถามเข้ามาภายในสิบวินาทีนี้นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ spoil ไปใน teaser นะครับว่าเขาต้องการอะไรเขาถึงจะแบบมีความจำกลับเข้ามาเนี่ยแต่ว่าน่ารักมากครับเป็นเป็นเป็น
อ่า
direction ที่ผู้กำกับใส่เข้ามาแล้วมันรู้สึกน่ารักดีครับ
ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ มันเป็นขึ้นชื่อว่ามันมีคำว่าผีมาในเรื่องมันมันมีความน่ากลัวบ้างไหมในเรื่องนี้หรือว่าดู
ครับ
โอ้โห
ฟังจากพวกคุณมันดูตลกอะ
มีอยู่แล้วครับหนังของ
น่ากลัวมากครับ
ไม่หลังพูดเนี่ยพี่ยิ่งไม่เชื่อเลยนะ
ของคุณพี่โขม พี่โขม แสดงว่าพี่ดูหนังพี่โขมน้อย
ไม่หนังพี่โขมอะพี่รู้แต่พอเห็นหน้าหลังปุ๊บพี่แบบมันจะใช่เหรอ
เนี่ยคนเนี่ยคุณคุณดูถูกสติปัญญาและความสามารถของผม
เนี่ย อยากจะบอกว่าน่ากลัวมาก
น่ากลัว
ใช่
ถึงแม้จะมีพี่หลังอยู่ในนั้นก็น่ากลัว
มันมันก็มันคือมันแหมมันก็คู่ไฟไฟผีมันก็
เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ยพูดว่าอะไร
ไม่ได้ดีขึ้นเลย
ไม่พูดอะไรแล้ว
ไม่ไม่คือ
ไม่งอนไม่งอนไม่งอนเอาไป
คือจริงๆผีแต่ละตัวครับมันมันมันมีความน่ากลัวของมันอ่ะคือคือแต่จริงๆความน่ากลัวของมันนะครับก็จะมีความแบบตลกของมันเองอ่ะความน่ารักของมันอย่างอย่างใครที่ดู
เออ
อี พี แรกๆเลยอ่ะผีแบบแรกๆดูเออเหมือนจะน่ากลัวนะพอมันจะเริ่มน่ากลัวน่ากลัวอ๋อเฮ้ยผีตลกนี่หว่า
เออ
เออ
อย่างเงี้ยใช่ครับมันมันมีมันมีเรื่องราวที่แบบว่าเฮ้ยผีบางตัวอาจจะตลกก็ได้หรือผีบางตัวมันเขาไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะแต่เขาเล่าจาก story ของเขา
อืม
คืออาจจะมาดูแบบหน้าตาเหมือนเหมือนคนปกตินี่แหละแค่ตัวซีดๆหน่อยแล้วก็แค่มาเล่าว่าทำไมถึงเขาเป็นผี
อ่
อืม
ซึ่ง
า
เหมือน
เนี่ยครับมันมันคือกิมมิคที่ที่แบบสนุกนะเราเหมือน
อืมใช่
เออ
กับว่าเรามีเส้นเลือดหลักเส้นเลือดรองของตัวตัวละครของเราแล้วเรายังมีเส้นเรื่องของผีแต่ละตัวอีก
อืม
เออ
ใช่
ใช่เหมือนเป็นหนังสั้น
ที่อยู่ในแต่ละตอน
ในในซีรีส์ของเราอีกใช่
ใช่ใช่
อืมแล้วความรักของคนกับผีล่ะของคู่คุณมันจะยังไงอ่ะ
อ่า
แน่นอนครับเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันนะครับ
บอกเลยดราม่า
ทำไมไม่กล้าพูดเรื่องความรัก เขินเขินเขิน
เอ้ยไม่ใช่มันคือคือถ้าเล่ามันก็จะ spoil ไง
อ๋อ
ใช่ใช่
พี่มันก็จะแบบ
อ๋อ
ใช่มันเล่าไม่ได้
ขยี้นิดนึงสิคุณ
เออ
เอาจริง
ยาวรอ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 
เอาจริงผมว่ามันมันเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนลุ้นนะเพราะรู้สึก
อื
เออ
ว่าผู้ชายคนเนี้ยเป็นผู้ชายที่รู้สึกว่า
ม
เกลียดผีมาก
อ่า
แต่วันหนึ่งถ้า
เกลียดเกลียดหนู
ถ้าเขาต้องรักใครสักคนหนึ่งจนเขารู้สึกว่า มันเป็นความรักที่มันไปไม่ได้
อืม
แล้วเขาจะต้องทำยังไงให้เขาไขว่คว้าสิ่งเนี้ย
อื
ไม่สามารถหลุดมือไปได้เขาต้องเลือกระหว่างความความจริงกับสิ่งที่เขาแบบ
ม
เกลียด
เออเกลียดอ่ะ
อืม
มันมันก็เป็นสิ่งที่มันยากมากอ่ะอืม
ง่ายๆมากครับที่ว่าผีกับคนไม่มีทางรักกันได้อะไร
ใช่
ใช่
เงี้ย
แต่ต้องไปตามลุ้นใช่ไหม
ต้องไปตาม
ต้องไปตามลุ้น
เออ
ลุ้นว่ายังไงและและนี่ผีจะเป็นคนหรือเปล่า
อ่ะแล้วของของหนูก็จะเหมือนแบบประมาณ ที่น่าเศร้าคือเนื่องจากเราเป็นผีใช่ไหมคะแล้วเราเราเราแล้วเรารักคนอ่ะคนก็น่าจะต้องอยู่กับคน
อืม อืม
เออ
อะไรเงี้ยเราจะย้ายไปมุงข้างหลังหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าเราจะยอม
โอ้ย
ใช
เสียสละให้เพื่อความรักได้มากแค่ไหนเนี่ยก็
่
ผีรักเขาข้างเดียว
ต้องมาลุ้นกัน
ใช
อื่
อืมใช่
คือมันเป็นความที่แบบอาจจะเป็นไปไม่ได้ไงครับที่เรา
ม อืม
อืม
จะทำให้เกิดในโลกความเป็นจริง
ครับ
เออ
อะไรเงี้ย
อืม
อืมก็ต้องตามลุ้น
อุ๊ยตายแล้ว อุ้ยนี่หนังดราม่าแล้วเนี่ยเศร้าจะร้องไห้
ไม่
ใช่หนู
แล้ว
พี่หลายรถหลาย
ถึงบอกว่าดราม่
จะร้องไห้แล้ว
รถ
า
เนี่ย
ซึ่งมันก็มีมันก็มีสีสันอีกนะ
เออ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่ง
เอาดึงไปเหรอดึง
นี่
ดึงก่อนดึง
ไปเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก่อนกลับขึ้นมากลับขึ้นมา
เอาเหรอ
ถึงแม้นี่เป็นผีเองยังมีตัวละครที่จะมาแย่งความรักจากผีไปอีกนะ
โอ
ใช่
้
ใช่
ย
น่าสงสารมาก
เนี่ยขนาดความความจำเสื่อมมันยังโดนแย่งความรักไป
ใช่
เออ
อีกเออ
แสดงว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยคือครบรสจริงๆเนาะ
ครบรถครับ
ขับรถครับ
ดูไปแล้วแบบว่าได้ทุกอรรถรสอย่างที่บอกอรรถรสแน่นอน
ครบรถ ใช่ครับ มีเผ็ดบ้างหวานบ้างเค็มบ้าง
เออ
อ่าก็ปรุง
ใช่
เปรี้ยวเปรี้ยว
กันไปปรุงปรุง
ปรุงปรุง
นี่น่าจะ
กันไป
กันไป
เป็นกลิ่นนักแสดง
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับเปรี้ยวเปรี้ยวจริงครับเพราะว่าบูหนักมากครับเรื่องนี้
เปรี้ยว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 เพราะว่าบูเยอะ
อยู่ใกล้กันนี่เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเลยฮะบูหนักมากฮะ
ใช่ อ่า
โอ้ย
อ่ะมาเล่ากันอย่างสนุกขนาดนี้ถามจริงตอนอยู่ในกองวุ่นวายไหมพี่ขมเขาเครียดไหมแบบว่า เครียดกับพวกคุณอ่ะ
ผมว่าใช้คำว่าตั้งใจดีกว่า
อ่
อืม
อืมแล้วว่าพี่โขมตั้งใจมากครับกับเรื่องนี้เองอะไร
า
อืม
อย่างเงี้ยแล้วพี่โขมแบบเราเราจะดูแบบ mood and tone ที่พี่โขมกลับในลักษณะของแบบบู๊ตลอดหรือว่าแบบหนังผีความเป็นไซไฟของผีมาตลอดแต่รอบเนี้ยคุณจะเห็นรูปแบบซีรีส์ที่พี่โขมทำเป็นหนังรัก
อืม แบบผีจ๋าๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่พี่โขมอ่ะพี่
อ๋อ
เออที่
พี่โขมเขาบอกในกองว่าแบบมีแต่คนปรามาสว่าพี่โขมทำโรแมนติกไม่ได้เดี๋ยวคอยดู
ใช่ ใช่
ใช่
เออ
ซึ่งซึ่งบาง moment ผมแบบผมว้าวเลยนะไม่มีไม่มีในบทละครนะครับหรือว่า
เขาก็
มันมันจะมีมาของอย่างของบางตัวละครที่เป็นหนังสั้นเองในเรื่องนั้นเองอ่ะของผีตัวเนี้ยผมยังแบบ
อืม
เราดูโดยที่ว่ายังไม่ตัดต่อนะครับเนาะ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณนี่แหละ
อืม เอ้ยเอ้ย spoil
<laughs> จริงไม่ไม่คือผมจะบอกว่าผมชอบมากที่ว่าบทอ่ะ
แต่ชอบมากจริง ทั้งสองคนเลย
ในบทเนี้ยครับมันมีอยู่แค่ประมาณแบบ ตัด situation ทิ้งมันจะมีเขียนบทอยู่แค่สองบรรทัด
ค่ะ
แต่พี่โขมทำซีนออกมาให้อลังการงานสร้างเหมือนกับแบบ
ใช่นี่มันแบบ
นี่ อีพี
เพิ่มคิว
ไหนเนี่ย
ภาพยนตร์
เออ
เพิ่มคิว
เชื่อเชื่อไหมครับว่าแบบ
ไม่ใช่แล้วเพิ่มคิว
จะจะได้เห็นใน อี พี ไหน
ฮะ
โหย
โอ้
อุ้ย
กลางๆเรื่อง
ยอีกอีกสักพัก
สักพักเลยนะ
เลยนะคะ
เลยครับ
โอ้ยแล้วก็พูดมาซะตั้งแต่
อีกสัก
นึกนึกถึงว่า
อยากดูแล้วใช่ไหมคะ
สองบรรทัดนะครับแต่ว่าใช้เวลาถ่ายแค่ซีนนั้นนะครึ่งวัน
โอ
แล้วก็เพิ่ม
้
อย่างเงี้ย
คิวแบบมาแก้ถ่ายเพราะแบบ
ใช่ มาแก้ใช่
เราแบบตั้งใจปั้นกับซีนนี้มาก
มันมันบีบมากจริงๆมันแบบเรารู้สึกเรา เราแบบโอ๊ยดีอ่ะอยากให้ดูอยากให้ดูเอาเป็นว่าไม่ให้ว่าเกี่ยวกับเขา
ๆใช่แล้วก็ซีน อ่าเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาสอง
อยากให้ดู
ทำไมโยนมาทางนี้
คน
เออ
เกี่ยว
ล่ะมันต้อง
เออ
เขาสองคนเกี่ยว
เป็นฝั่งของคุณสิ
ครับ
เขาสองคนแล้วก็ซีนของเขาสับก็ส่งผลกระทบกับเส้นเรื่องหลักของเราสองคนเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับซึ่งบอกว่ามันมันครบทุกรสจริงๆอ่ะคือทุกคนแบบมันจะอีลงตุงนางหมดเลยอ่ะคนจะดู
อืม
ใช่
แบบก็จะลุ้นตัวละครนี้ตัวละครนี้เอ้ยตัวละคร
บท
ใช่
นี้เอ้ยพอตัวละครนี้อันนี้ใช่
บทมันมีมิติมากครับ
ใช่หรือหรือเวอร์ชันเกาหลีไปได้เลยค่ะเพราะ
เออ
ใช่ครับ
ไอเนี่ยคือ Let's Fight Ghost คู่ไฟไฟผีเวอร์ชันไทยแบบ
ใช่ ใช่
original อะไรเงี้ย
อย่างที่จะถามเหมือนกันกลัวคนแบบเปรียบเทียบไหมอะไรแบบนี้
อ๋อตอนแรกก็แอบกลัวค่ะแต่ว่า
อืม
อืม
พี่ขมพูดมาตั้งแต่แรกเลยว่าแบบ
ครับ
เราจะทำในแบบของเราไ
อืม
ใช่
คือเป็นเป็นกลิ่นแบบไทยเลย
ม่ซ้ำรอยใคร
ใช
ใช่ค่ะเพราะว่าผีแต่ละตัวก็คือเป็นแบบไทยจ๋าแล้วก็เป็นสิ่งที่เราสัมผัสจับต้องได้เหมือนแบบผีเนนเนี่ยเราก็
่ ใช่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 
รับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่ามันเป็นผีที่ที่คนไทยคุ้นเคยตั้งแต่
คุ้น
ไทย
เด็ก
เคย
culture
ใช่ครับ
ไทย culture แบบ
อ่
เออ
ไทย
า
แต่มันไม่ใช่ไทย
culture
culture แบบกองกอยแบบแบบไม่ไม่
อ่ะ
แบบ
กองมันกองกอยนี่ก็โผล่มาแต่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรกังหังผีปอบอะไรอย่างเงี้ย
วาซานวาซานวาซาน วาซาน
มันมันไม่ได้มีพวกพวกแบบไทยแบบขนาดนั้น
แล้ว
เออ
ไม่กองกอยโผล่มาก็มีแต่กองกอยแต่ไม่ได้หมายความว่าโผล่มาแล้วเรื่องมันยังไงอะไรยังไงไง
มัน มันเป็นผีในยุคปัจจุบันครับพี่เป็นผีในยุค
อ๋อโอเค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 
เออ
ปัจจุบันที่เรา
ที่เราจับต้องได้
ใช
ที่มีคนเวลามา
เออ
่
เล่าในเรื่องผีเล่าเรื่องผี
ใช่
เออ
อะไรเงี้ยอ่ะประมาณ
อะไรอย่าง
มัน
นั้น
เงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
มันมีความ culture ไม่ใช่แค่เพียงว่าเป็นผีในเวอร์ชันไทยนะแต่มันคือผีในเวอร์ชันยุคสองศูนย์สองหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ผีดิจิตอลนี่แหละยุคดิจิตอลที่เรา
ใช่
ใช่
ถูกต้อง
ที่เรา
เราที่พีคสุดก็คือในแต่ละตอนหรือแต่ละเรื่องค่ะ
อ่า
นำเรื่องจริงมาด้วย
อ๋อ
ใช่
ที่เคยมีคดีที่เคยมีอะไรคือมันมีการสืบสวนสอบสวนกันเกิดขึ้นแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ครับ
เหมือนแบบ นำเป็น based on true story อ่ะง่าย
นี่บางข่าวนะครับแฟนๆข่าวสดก็อาจจะได้อ่านข่าวของข่าวสด
ๆใช่ของข่าวสดเรียบร้อยแล้ว
ก็จะเห็นข่าวบางข่าวในข่าวสดเอาไปใช้ในนั้นด้วยนี่
อื
ใช่ก็ต้องไปดู
ม
ประมาณนั้น
นะคะ
อ๋อฮะ
ขายข่าวขายข่าวสดนิดนึง
อ่า
<laughs> ก็ขาย
ดีนะเนี่ยพูดชื่อถูกกลัวกลัวพูดที่มาก่อนหน้านี้
โอเคโอเคโ
ไม่ใช่ค่ะ เราเราเอ้ยเรามาที่
อ่ะ พูดกันมาสนุกสนานขนาดนี้จะได้ชมกันเมื่อไหร่ยังไงและทางช่องทางไหนคะ
ครับ อ่า
ตอนนี้แล้วก็ on air มาแล้วประมาณ
ครับ
สี่ อี พี ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ on air ที่
True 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 Asia Series เอช ดี ครับ เวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับ ในวันที่
ในวันพุธพฤหัสนั่นเองค่ะ
ครับ
แล้วก็ภายในวันนั้นเองดูสดแล้วดูย้อนหลังกันได้ที่ True ไอ
ครับ
ดี ค่ะ แล้วก็ Netflix นั่นเอง
ใช่
เวลา
ห้าทุ่มครึ่งครับประมาณโดยประมาณใช่คือจริงๆจะประมาณห้าทุ่มสิบห้าแหละ แต่ว่าบางบางครั้งแบบว่าเอ้ยหนังกำลังเข้มข้น
ใช่ใช่
เลยเลยเลื่อนไปนิดนึง
แบบให้ให้
เลื่อนไปนิดนึง
หายใจหายคอก่อน
ใช่เพราะตอนแรกเราเราเราจะบอกว่าในในในใบเราจะเขียนว่าเอ้ย rerun ตอนห้าทุ่มสิบห้าอยากบอกทุกคนว่าอดใจนิดนึงบางทีมันมีพักโฆษณาอยู่
ใช่ใช่
ใช่ ห้าทุ่มครึ่งอะไรอย่างงี้เปิดไป
อ่า
Netflix ก็ได้ดูแน่นอนห้าทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไปตามดูกันตามช่องทางที่บอกเอาไว้
ใช่ แล้วก็จะ
ใช่ครับ
มีบางซีนที่เหมือนไม่ได้ on air ทาง
อ๋อ
ใช่แต่ละ cut ที่ออกจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ตายแล้ว
หรือว่ามันออกอากาศมาได้จริงๆอ่ะที่จะผ่านแบบในช่องทางที่เป็นแบบว่าเอ้ยใช่
mass หน่อย
เราก็เลยต้องแบบว่าเฮ้ยเรามาดูในออนไลน์แล้วกัน
อ่ามีความพิเศษมีความ exclusive นิดนึงนะคะอ่ะเอาจะถามอะไรลืมเลยจะบอกว่าแล้วไม่ควรพลาดด้วยเพราะอะไรคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้บอกเป็นซีรีส์ผีคนอาจจะมองว่ามันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อภิวิทย์
ผมว่าก่อนอื่นก่อนอื่นเลยมันไม่ควร
เราอะ
มันไม่ควรพลาดเพราะมันเป็นหนังที่คนไทยทำมันมันไม่ควรพลาดเพราะมันเป็นหนังที่ต่างชาติที่เป็นเกาหลีที่กำลังอุตสาหกรรมตรงนี้ของเขากำลังรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเขามาซื้อเราทำเพราะฉะนั้นหมายความว่าเขาเขาเชื่อในฝีมือของเราในความสามารถของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคนไทยไม่ดูคนเกาหลีจะมาทำมันมันก็มันน่าเสียใจมันมันเราทำเราทุ่มเทกับมันเยอะมากพอสมควร ใช้เวลาก็หนักเหนื่อยทุกคนไม่ใช่มันไม่ใช่เหนื่อยแค่นักแสดงคนที่เหนื่อยกว่าเราข้างหลังเรามีเยอะมากมันมันไม่ใช่ คือถามเมื่อกี้ที่ถามว่าในงานการทำงานมันเครียดไหมผมผมอยากบอกเลยว่ามันเครียด เพราะว่าท้ายที่สุดมันก็คืองาน มันทุกคนมาตั้งใจทุกคนทุ่มเท เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ดูมันก็ผลงานมันก็จะมาตรฐานงานที่ออกมา มันก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
อืม
แล้วคุณก็จะมาด่าว่าเนี่ยงานคนไทยมันห่วยว่า
อืม
มันไม่ห่วยได้ไงก็ในเมื่อคนมันไม่ดูแล้วพอคนไม่ดูปุ๊บคุณภาพของคนที่จะมาจ่ายตังค์ให้เราทำเนี่ยให้อุตสาหกรรมตรงนี้มันเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพวกคุณทุกคน
อืม ว้าว
ที่เป็นคนดูเออเพราะฉะนั้นผมว่าแบบอยากอยากอยากให้มาดูเออ
ผมว่าเรื่องนี้เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอ
อืม
ของซีรีส์ไทยไปพอพอสมควรนะครับ เพราะหลายๆคนจะติดภาพว่าเดี๋ยวมันก็น้ำเน่าเดี๋ยวก็เหมือนเดิมอีกแล้วเดี๋ยวตก
อ่ะซีรีส์รีเมคอะไรอย่างเงี้ยไม่ดู
คือ
นี่เรื่องนี้ดีมากบอกเลย
ด้วยความที่มันเป็นแฟนตาซีที่มีคำว่าผีเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมไม่อยากให้คืออย่างเพื่อนเรา feedback จากเพื่อนเรามาถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่คนไทยจะยังมีความติดภาพกับอะไรที่เป็นแบบโอ้แฟนตาซีอ่ะ ซี จี อ่ะโอ้ห่วยแตกอ่ะโอ้โหแบบเรื่องก็เหมือนเดิมแหละอย่างนี้อย่างงี้คือแต่เราไปดูจริง ๆ เรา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 เป็นคนดูหนังเยอะเราด่าเยอะเหมือนกันเรายอมรับ แต่เราบอกเลยว่าเออ มันมันสนุกมันสนุกจริงๆมันดูได้มันมันเป็นเรื่องที่พอเราดูแล้วที่ถ้าคุณดูสองรอบดูสองคัทด้วยเนี่ยคุณจะยิ่งเห็นว่าแบบเอ้ย ในตัวบทมันดีมากเลยนะมันมีพัฒนาการของตัวละครที่เนียนมากแนบเนียนมากมีการเห็นแต่ละก้าวของของตัวละครได้ชัดเจนแบบ
อืม ของตัวละคร
อืม
มันมันแล้วมันไม่ใช่มันครบรสเยอะมากมันมีทั้งตลก กลัวก็มีรักก็ได้มันชีวิตก็เกี่ยวมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่หนังวัยรุ่นนะมันเป็นหนังที่เหมาะ
Coming of age
เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยมากกว่าผมว่าอืม
แหมพูดมาขนาดนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าต้องไปติดตามดูกันแล้วก็ที่สำคัญคือสนับสนุนนะผลงานของคนไทยนะคะทุก
ค่ะของคนไทย
ครับ
วันพุธพฤหัสทาง
True Asian Series เอช ดี นะครับผมและเอ่อ
อ่าฮะ
True ไอ ดี Plus และ
ช่วยดี
Netflix นะครับ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณทั้งสี่คนมากๆเลยนะคะน้องหรั่งน้องออน้องเซนแล้วก็น้อง
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
จูเนียร์ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ะขอบคุณนะคะ
วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ย
ดีมากเลยหลังพูดตอนท้ายเนี่ย